หมอพูดคำแรกเลยว่าเป็นมะเร็งรังไข่ในเด็กหมวยเกือบไม่รอดแล้วอะเพราะว่าก้อนหมวยแตกจากตอนแรกก้อนเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะมันแตกแล้วเลือดก็คือข้างในเต็มท้องเลย
Heal Me Place พื้นที่ฮีลใจ สร้างขึ้นเพื่อให้กำลังใจ ให้กับผู้ที่ต้องพบเจอเรื่องราวแบบเดียวกัน ไม่ได้มีเจตนา romanticize ความเจ็บป่วยใดๆทุกรูปแบบ
หมวยค่ะเป็นมะเร็งรังไข่ ไลฟ์สไตล์ที่ทำให้เราเป็นมะเร็งรังไข่นะคะสำหรับหมวยหมวยว่ามันเป็นที่อาหารการกินเพราะนี่คือสิ่งที่คุณหมอบอกหมวยมาอย่างหนึ่งก็คือเรื่องการใช้ชีวิตคือการกินเราเป็นคนที่อาหารไม่ย่อยย่อยยาก แต่เราเป็นคนกินเยอะกินเยอะมากๆกินแล้วมันก็ไม่ย่อยพอไม่ย่อยเสร็จปุ๊บเราก็กินซ้ำพอซ้ำเข้าไปไม่ถ่ายทีเนี้ยท้องอืดอะไรแบบเนี้ยค่ะแล้วมันก็เลยแบบว่า พอมันไม่ย่อยมันก็ไปสะสมอยู่ที่รังไข่ สะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนมันเกิดเป็นตัวมะเร็งขึ้นมาเราจะกินพวกแบบของสด พวกกุ้งสดปูม้าสดอะไรที่มันแบบสดๆคือชอบ ของดองคือแบบเหมือนปลาร้าหรือว่าแหนมนี่คือเป็นของโปรดมากกินทุกวัน ใช่แล้วก็แบบว่ากินบุฟเฟ่บุฟเฟ่นี่คือกินแทบจะแบบอาทิตย์หนึ่ง3วันได้เลยอะกิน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 มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนทำให้มันแบบว่าพอกินแล้วไม่ย่อยแล้วเราเป็นคนที่ไม่ชอบทานผักเราก็จะกินแต่แบบอย่างเงี้ยค่ะวนซ้ำทุกวันทุกวันทุกวันแต่ว่าเราเป็นคนที่ไม่กินน้ำหวานนะ คุณหมอบอกว่าเนี่ยคือสิ่งหนึ่งที่ดีคือไม่กินน้ำหวานแต่มันก็ไม่ได้ช่วยย่อยสักเท่าไหร่ค่ะนั่นคืออาหารการกินปัจจุบันอะไรที่ทำให้เรารู้สึกผิดปกติก็คือท้องอืดค่ะ กินไม่ถ่ายเลย3วัน5วัน แล้วแบบท้องเราโตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเรารู้สึกว่าเราปวดท้องฉี่บ่อย5นาทีฉี่3รอบแล้วก็แบบว่าท้องโตโตโตแบบกดท้องอะค่ะคนเรากดท้องมันจะนิ่มใช่ไหมแต่ว่าพอเริ่มที่เรารู้สึกตัวเนี่ยคือกดแล้วมันไม่ลงแล้วแต่เราก็ยังจะกินอยู่นะเพราะเรารู้สึกว่าเราหิวแต่เรากินได้น้อยลงเราเป็นการย่อยอาหารแบบ มื้อนึงเนี้ย3รอบเนี้ยค่ะทุกเวลาบ่อยๆบ่อยๆแล้วมันก็แบบว่าฉี่บ่อยฉี่บ่อยในที่นี้คือ5นาที3รอบเหมือนอย่างที่บอกไป เพราะว่ามันไปทับกระเพาะปัสสาวะแบบจากคนเราจะเป็นอย่างนี้ทับแล้วมันเหลืออยู่แค่เนี้ยสิ่งแรกที่มันแบบว่าทำให้เรารู้สึกประหลาด คือประจำเดือนมา20วัน ซึ่ง มา3วันหายไป2มา5วัน หายไปวันนึงแบบไม่มีหยดเลือดเลยนะคะแล้วก็พอ เราก็มา5วันแล้วก็หยุดไปวันนึงใช่ไหมแล้วมันก็มาอีก7วันแล้วมันก็มาอีก10วันแบบเนี้ยวนไปแบบเนี้ยประมาณเดือน2เดือนซึ่งเราก็ว่ามันแบบว่าเอ๊ะหรือเป็นเพราะว่า ประจำเดือนมันค้างอะไรอย่างเงี้ยแต่พอไปตรวจมันก็คือครั้งแรกคุณหมอบอกว่าเป็นมะเร็งเลย ก็ทำใจไว้แต่ก็จุดนั้นก็คือช็อกเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยคนรอบข้างคือช็อกหมดเลย ตรวจเจอคือวันแรกคือร้องไห้แบบ โทษนะคะคืออยู่บนขาหยั่งอะแล้วหมอแบบว่าหมอคนแรกอะตรวจแล้วก็แบบวินิจฉัยไม่ได้คนที่สองวินิจฉัยไม่ได้แต่ตอนนั้นผลชิ้นเนื้อยังไม่แบบว่ายังไม่ได้ขูดชิ้นเนื้อไปตรวจเลยนะหมอพูดคำแรกเลยว่าเป็นมะเร็งรังไข่ในเด็ก ซึ่งถ้าเทียบแล้วอายุเราอะมันก็คือวัยรุ่นแหละแต่ว่าเราด้วยความอายุน้อยมากเขาเลยก็ตีความไปเป็นเด็ก ประมาณเนี้ย ร้องไห้เลยค่ะร้องไห้บนขาหยั่งคือสั่นไปหมดเลยแล้วก็ลงมาแล้วก็มาบอกคนที่รออยู่ว่าแบบ เป็นมะเร็งนะแล้วเดินออกมาคือน้ำตาแห้งแล้ว คิดในหัวแล้วว่า สิ่งแรกจะทำเลยคือทำยังไงดี รักษาหรือว่าไม่รักษา คุณหมอเสนอ choice วิธีการรักษาไหมคุณหมอบอกว่า1ตัดออกเลยค่ะ2ให้คีโมคุณหมอพูดแค่นี้เลย ถ้าตัดออกแล้วยังไม่ลามต่อมน้ำเหลืองจะไม่ให้คีโมก็ได้นะ แต่คุณมีสิทธิ์กลับมาเป็นภายใน 1-2 เดือนเลย เราก็เลยเลือกที่จะให้คีโมค่ะ step การรักษาเริ่มแรกเลยค่ะคือหมวยผ่าตัดกระทันหัน คือตอนแรกอะคิวผ่าตัดหมวยจะเป็นเดือนถัดมาแต่หมวยผ่าตัดกระทันหันเพราะว่าหมวยเกือบไม่รอดแล้วอะเพราะว่าก้อนหมวยแตกจากตอนแรกก้อนเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะมันแตกแล้วเลือดก็คือข้างในเต็มท้องเลยก็คือจะไม่รอดก็คือแล้วทีนี้พอ หลังจากนั้นผ่าตัดได้ประมาณเดือนนึงแผลหายอะค่ะก็เริ่มให้คีโมเข็มแรก ก็คือเริ่มผมสั้นอะไรแล้วคือตัดผมเพราะว่าคีโมเข็มแรกก็คือผมร่วงเลยตัด skinhead เลยแล้วคือแบบตอนตัดก็คือร้องไปอะไรไปแต่ว่าเราทำใจนะตอนนั้นคิดว่าแบบผมร่วงปุ๊บยังไงฉันก็จะไม่แบบไม่ร้องไห้ แต่หมวยยังไม่ทันได้นอนเลยอะพอให้ไปได้ประมาณ7วัน นอนแบบนอนเล่นโทรศัพท์ แล้วก็ลุกขึ้นมาปุ๊บหันไปดูหมอน ตะโกนคำแรกเลยค่ะแม่อย่างนี้เลยค่ะแล้วแบบว่าคือผมร่วงเต็มเลยแต่แบบมันไม่ได้ร่วงเยอะนะคะมันก็ร่วงแบบว่า เป็นหย่อมๆอะภายใน2วันค่ะผมหมดหัวเลย โลนเลยมันมีแค่แบบว่า เป็นเส้นบางๆเล็กๆไงที่มันไม่ออกแค่นั้นเลยแล้วจากนั้นก็คิ้วขนตาทุกอย่าง พอชีวิตตอนนั้นคือถาโถมมากเลยอะ ไม่ว่าจะเป็น เรื่องทุกเรื่องก็คือมาใส่ในช่วงนั้นหมดเลย มันก็แบบว่าเหมือนหนักหนักหนักมากจริงๆแล้วรู้สึกว่าแบบ คำแรกเลยช่างแม่ง ปล่อยแม่งเลยไหนๆก็ไหนๆละ เดี๋ยวมันก็เกิดใหม่แค่นี้เลยค่ะแล้วก็ปลงกับชีวิตได้หมดเลยหลังจากวันที่ผมร่วงวันเดียวใช้ชีวิตยังไงกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วกันเนาะก็คือใช้ชีวิตปกติเลยค่ะตอนแรกเหมือนไม่ยอมใส่วิก ใส่หมวกก็ไม่ค่อยใส่อะมันต้องใส่เพราะอากาศมันเย็นแล้วเราจะแบบเป็นภูมิแพ้ ก็คือบางทีเราร้อนเงี้ยถอดเลย ไปโล้นๆเลยแต่งตัวแต่งหน้าแต่งหน้าทุกวันเลยนะ แต่ไม่มีผมแล้วก็เดินใช้ชีวิตเลยทุกคนก็จะมองว่าแบบเฮ้ยอันนี้เป็นอะไรไปบวชหรอหรือเป็นอะไรอะไรก็เลยบอกเป็นมะเร็งค่ะทุกคนจะแบบเฮ้ยเจ๋งอ่ะเพราะว่าเราไม่ใส่วิกจนกระทั่งได้รับวิกที่บริจาคมา อ่ะเราเริ่มใส่พอเริ่มใส่ปุ๊บ ไม่ชอบอ่ะร้อนอ่ะ ถอด กลับมาถอดก็คือใส่แล้วทุกวันนี้ก็ยังเป็นแบบนี้อยู่ค่ะก็ใส่บ้างถอดบ้างอาจจะมีถ่ายรูปแบบอยากสวยอะไรอย่างเงี้ยก็จะใส่วิกแต่ว่าปกติก็คือไม่ใส่โล้นๆเลยค่ะ แบบนั้นเลยมั่นใจ สิ่งที่เป็นที่ฮีลใจของหมวยคือความรัก จากครอบครัวหมวยเป็นคนที่ไม่สู้หมวยท้อตั้งแต่แรกแบบ ตั้งแต่ป่วยไม่อยากรักษาแล้ว แต่โทรมาปุ๊บป๊าป๊าเป็นคนที่ไม่ค่อยร้องไห้ แต่วันนั้นคือเสียงสั่นมาเลยแบบป่วยได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย ฮีลใจคือครอบครัวล้วนๆเลยค่ะแล้วก็อีกอย่างนึงคือแมว รู้สึกว่า <laughs> อยากมีชีวิตเพื่อเลี้ยงแมวดูแลแมวประมาณเนี้ยแล้วก็ ฮีลใจเหรอการเที่ยวคือพอเราเริ่มหายป่วยอะ ที่บ้านวางแผนเลยไปเขาใหญ่กันไปกางเต็นท์กันไปทะเลไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเหมือนคนรอบข้างอะฮีลใจหมวยได้ดีมากทุกคนที่แบบรู้จักหรือไม่รู้จักอะ ต่างคนมาให้กำลังใจหมวยแค่แบบ เป็นแบบว่าสังคมที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็อย่างที่บอกอะครอบครัวสิ่งสำคัญก็คือฮีลใจได้ดีที่สุดคือครอบครัวกับแมวเลยค่ะ ไม่ต้องท้อชีวิตมีอะไรให้ใช้เยอะมากถ้าเป็น ก็คือออกไปใช้ชีวิตซะไม่ต้องกลัวว่าคนอื่นจะมองเราแบบไหนมีผมไม่มีผมผมจะสั้นผมจะยาวแค่มั่นใจในตัวเอง ทุกผู้หญิงทุกคนที่เป็นสวยแต่งหน้าออกไปใช้ชีวิตแค่นี้ค่ะมะเร็งกลัวมะเร็งกลัวความสุขที่สุดในโลก แค่นั้นเลย
HealMePlace พื้นที่ฮีลใจ